ดังได้แบบไม่ต้องเอาหน้าออกกล้องอยากรู้วิธีมาดูกันนะคะ คลิปนี้นะคะพีทเอาวิธีการที่ทำให้คลิปใน TikTok นะคะ มียอดวิวเนี่ยพีทว่าทะลุ สามแสน แน่ๆทุกคนตอนนี้ก็ สองแสนเก้า กว่าแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาหน้าออกกล้องก็สามารถมียอดวิวมีผู้ติดตามเพิ่มในเวลาอันรวดเร็วได้เดี๋ยวไปดูเทคนิคกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูขอตอบคำถามนิดนึงนะว่าทำไมถึงใส่แว่นออกคลิปตลอดเลยทั้งที่อยู่ในบ้าน จะบอกว่าตอนนี้ตาอักเสบนะคะ ก็คืออ่าเกิดจากการติดเชื้อจากการใส่คอนแทคเลนส์นะทุกคนลืมดูวันหมดอายุเศร้ามากนะคะ ตอบคำถามในคลิปนี้เลย งั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคลิปนั้นเนี่ยมันปังได้ยังไงไปดูกันค่ะ
นี่ทุกคนคือคลิปนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะสองแสนกว่าวิวแล้ว มันไปสามแสนแน่นอน
So I'm gonna love I'm gonna love like I'm gonna lose like I'm gonna lose I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing.
จะบอกแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การทำคลิปให้มีคนติดตามเราหรือมียอดวิวหรือมีคนดูเนี่ย จริงๆแล้วหัวใจมันไม่ได้อยู่ที่ว่าตัวเองจะเอาหน้าออกกล้องมาหรือว่าจะเอาหน้าไม่ออกนะ แต่หัวใจมันคืออะไรรู้ไหมมันคือสิ่งที่เราทำอะค่ะ มันเป็นประโยชน์กับคนดูหรือเปล่า หรือเป็นสิ่งที่คนดูเนี่ยเขาอยากจะรู้หรือเปล่า ถ้าสิ่งที่เราทำคลิปที่เราทำนะคะ มันเป็นประโยชน์กับคนดู แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาอยากรู้ พี่เชื่อเลยนะว่าคลิปนั้นเนี่ยโหมียอดวิวมีคนดูเนี่ยเยอะแน่ๆนะคะแต่ถ้าเราทำคลิปที่ที่เราอยากทำแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนดู คือกูแค่อยากทำอะนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรอันนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าอยากทำให้มียอดวิวมีคนติดตามเนี่ย พี่แนะนำเลยนะคะ ทุกครั้งที่ทำคลิปเนี่ยคุณต้องคิดก่อนว่าคนดูเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไร แล้วมันเป็นคลิปที่คนเนี่ยเขาอยากจะรู้หรือเปล่า แค่นั้นเองคือหัวใจค่ะ สุดท้ายแล้วจะเอาหน้าออกหรือไม่เอาหน้าออกเนี่ย มันอยู่ที่คอนเทนต์ มันอยู่ที่เนื้อหาว่ามันเป็นประโยชน์กับเขาหรือเปล่า อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ใครมาดูคลิปแรกคอมเมนต์ ใครมาดูคลิปหลายๆคลิปแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ